ไปค่ะ ไปขี้ไปเยี่ยวกันนะคะ ขาวอยู่ไหนขาวมา แม็กฟิช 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 ไหนแม็กฟิชอยู่ไหน นั่นแหละค่ะ ไปที่ชอบของเขาอีกแล้วค่ะ น้องหมาแมกนัมก็มาที่ชอบที่เดิมอีกแล้วค่ะ คนก็ตามอีกเช่นเดิมค่ะ เพราะว่าเราเป็นห่วงน้องหมาแมกนัมอายุเยอะแล้วนะคะ เขาจะเป็นหมาที่ชอบน้ำค่ะ แล้วข้างๆก็จะมีบ่อด้วยนะคะ ซึ่งบ่อไม่ลึกค่ะ เป็นบ่อเลี้ยงปลาร้างร้อยปีค่ะ ซึ่งหน้าฝนเราก็จะเก็บกักน้ำเอาไว้รดน้ำต้นไม้รดดอกไม้นะคะ ซึ่งน้องหมาแมกนัมก็เคยลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่เขาก็ว่ายน้ำเป็นนะคะ แต่ทีนี้เขาขึ้นไม่ได้ค่ะ ดังนั้นด้วยสัญชาตญาณที่เขาจะต้องเอาตัวรอดเขาจะต้องตะเกียกตะกายอยู่ในนั้น จนกว่าเขาจะเหนื่อยนะคะ เราก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเขาอายุเยอะแล้ว การใช้แรงเยอะจะทำให้เขาเหนื่อยง่ายค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องอพาออกข้างนอกก็ต้องตามติดเลยนะคะ ไม่เหมือนขาวค่ะ ขาวเจ้าตัวนั้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เราก็ไม่ได้คิดซีเรียสอะไรกับการอึของน้องหมานะคะ เราดีใจด้วยซ้ำไปนะคะ ที่เขาอึบนปูนบนปูน เพราะว่าเราจะได้เก็บกวาดได้ง่ายค่ะ ถ้าเกิดเขาอึลงบนหญ้านะคะ จะทำให้หญ้าที่เขาอึลงไปในนั้น ตายนะคะน้องขาววันนี้ไม่มาเลยค่ะ ไม่รู้ไปอยู่ไหนค่ะเดี๋ยวดูน้องขาวก่อน น้องขาวไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวเราต้องไปตามหาน้องขาวก่อนนะคะ เดี๋ยวให้น้องหมาแมกนัมทำภารกิจของเขาเสร็จก่อนค่ะ แล้วค่อยไปหาน้องขาวค่ะ น้องขาวไปเงียบแบบนี้ น่าจะไปติดอยู่กับ ห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องขาวเขาจะเปิดประตูห้องนั้นได้ค่ะ เปิดเข้าไปแล้วเขาจะเปิดออกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนค่ะ ตอนนี้น้องหมาแมกนัมก็สำรวจกลิ่นดมกลิ่นนะคะ ก็เป็นกลิ่นเดิมๆนั่นเลยค่ะ ใบกะเพรานะคะ ค่ะก็คงจะแค่นี้นะคะสำหรับการเลี้ยงดูน้องหมาเดี๋ยวเราต้องไปตามหาน้องขาวก่อนนะคะ สวัสดี